ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะยังไม่เคยเจอปัญหานะครับสำหรับผมก็เพิ่งเจอนะครับ ไก่ที่ ไม่สามารถเบ่งไข่ออกเองนะครับ ปัญหาใหญ่เลยครับตอนนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับนี่ฮะ ตอนนี้ก็คือไก่ตัวเมียนะครับ ไข่จะจุกอยู่ที่ตูดเลยครับ เบ่งไม่ออกนะครับ ลักษณะของไก่นะครับก้นก็จะแบบ ขนก็จะเป็นพองๆนะครับ เหมือนมัน ถ่ายไม่ออกนะครับนี่ฮะ มันทรมานมากนะครับ เราจะต้องช่วยมันเอาออกนะครับ โดยการบีบนะครับ ตอนนี้คือไข่มันมารอที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ นี่ฮะเป็นก้อนเลยนะครับ เนี่ยนะเบ่งยังไงก็เบ่งไม่ออกครับ น้ำหล่อลื่นมันก็ ออกมาเยอะพอสมควรนะครับนี่ฮะ เราจะ เห็นไข่เนี่ยฮะ มาจุกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะเปลือกไข่ เห็นไหมครับ เปลือกไข่นะครับ เนี่ยฮะ มันก็เบ่งไม่ออกนะครับ เนี่ยเราก็ต้องบีบมันออกมันก็พยายามเนี่ยฮะ ก็คือ เนี่ย มันมีน้ำแบบหล่อลื่นเต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้เราต้องช่วยมันออกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ โอ้ยทรมานมากนะครับ ก็คือ ไก่มีไข่นะครับ แต่ช่องคลอดไม่เปิดนะครับ เนี่ยฮะ อักเสบอย่างใหญ่เลยนะครับเนี่ยถ้าออกมาได้เราต้องฉีดA100ให้มันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นะฮะ โอ้ยมันทรมานนะครับ น่าจะทรมานมากนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงละ อุ้ยทำไงวะ ช่องคลอดไม่เปิดนะครับ แต่เสือกไข่ออกมาเป็นลูกก้อนเบิ่มเลยครับ โอ้ย
เอาทางแหลมออกก่อน อันนี้ขวางอยู่
ไข่ใบนี้นะครับ ลูกน่าจะเก่งแน่นอนครับ
อืม
โอ้ โอ้ คนมันจนฉีกแล้วออกแล้วครับนี่ฮะต้องช่วยนะครับ โอ้ย โอ้ยนี่ฮะเรียบร้อยครับ นะครับ โอ้ยนะครับ เขาทรมานมากนะครับ นี่คือการทำคลอดไก่ครั้งแรกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม